จริงๆเรามองว่าตัวเราเป็นข้อผิดพลาดของการศึกษาไทยเลยนะจริงเราเราคือข้อผิดพลาดของการศึกษาไทยที่หนักมาก
ชอบไม่ชอบนี่คือไม่รู้เขากำหนดมาว่าเราต้องเรียนหนังสือ
สิบ ปีข้างหน้าการศึกษาจะเป็นอย่างไรนะครับ
การที่เราต้องเรียนในรั้วสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยโรงเรียนอย่างเดียวแล้วพอเรียนจบมาก็ไม่ต้องเรียนต่อไม่ได้แล้วความรู้เปลี่ยนเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนบริบทต่างๆมันไม่เหมือนเดิม
หลาย ๆ ครั้งเด็กไทยที่กำลังศึกษาอยู่ก็ตั้งคำถามว่าเราจะเอาสิ่งที่เรียนรู้ในระบบการศึกษาไทยไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร วิชาต่าง ๆ ที่เราเรียนรู้ในระบบนั้น มีความหมายต่อชีวิตในโลกการทำงานจริงแค่ไหน และถ้าเด็กไทยมีเป้าหมายอยากจะประสบความสำเร็จตามความฝันที่พวกเขาตั้งไว้ด้วยตัวเองล่ะ มีวิธีอื่นอีกไหมที่เด็กจะเรียนรู้และใช้วัดผลได้จริง ๆ นอกเหนือจากการวัดผลด้วยเกรดเฉลี่ยและใบปริญญา คลิปนี้แหละครับ เราจะมาอธิบายว่าการศึกษาแบบไหนที่ตอบโจทย์เด็กไทย
ไม่ว่าคุณจะตั้งคำถามใดต่อการศึกษา แต่หากคุณแสวงหาทางด่วนสู่ความสำเร็จเราคือคำตอบ โครงการจัดการศึกษาการเรียนล่วงหน้า โครงการที่ช่วยให้คุณพัฒนาศักยภาพและค้นหาตนเอง เรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์และโรงเรียนไปพร้อมกัน สะสมหน่วยกิตล่วงหน้า เทียบโอน จบปริญญาตรีได้เร็วขึ้น เรียนล่วงหน้าเป็นการเรียนเพื่อสะสมหน่วยกิตในระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ล่วงหน้า โดยเลือกลงทะเบียนเรียนวิชาใดๆ ในสาขาวิชาที่สนใจ หรือเลือกลงทะเบียนเรียนรายวิชาที่มหาวิทยาลัย หรือสาขาวิชาจัดให้ในแต่ละภาคการศึกษาได้เลย เรียนล่วงหน้าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า รวมถึงน้องๆ ปวช ที่ต้องการสะสมหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เพื่อจะได้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้เร็วขึ้น สำหรับนักศึกษา ปวส สามารถสมัครเรียนได้โดยตรวจสอบรายวิชาการลงทะเบียนในระบบเรียนล่วงหน้าไม่ให้ซ้ำซ้อนกับรายวิชาที่คาดว่าจะสามารถเทียบโอนรายวิชาจากวุฒิปวสได้ในอนาคต และอาจเลือกลงทะเบียนเรียนวิชาเอกในสาขาวิชาได้เลย ทันทีที่จบปวส และสมัครเป็นนักศึกษาเรียบร้อยแล้ว สามารถเทียบโอนหน่วยกิตจากวุฒิปวส ร่วมกับหน่วยกิตที่สะสมตอนเรียนล่วงหน้าได้ การเรียนล่วงหน้ายังไม่ถือว่าสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เนื่องจากเป็นเพียงการสะสมหน่วยกิตเท่านั้น แต่หน่วยกิตที่สะสมไว้จะปูทางไปสู่การจบปริญญาตรีได้เร็วขึ้น โดยนำหน่วยกิตที่เรียนล่วงหน้ามาสมัครเรียนเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ลงทะเบียนเรียนหน่วยกิตที่เหลือตามโครงสร้างหลักสูตรของแต่ละสาขา พร้อมกับเทียบโอนหน่วยกิตที่เคยสะสมเอาไว้ ตอนที่เรียนล่วงหน้าเข้าด้วยกัน จากนั้นเรียนและสอบในระบบปกติให้เสร็จสิ้น หากสอบผ่านทั้งหมดจะถือว่าจบการศึกษาและสามารถเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรได้เช่นกัน โครงการจัดการศึกษาเรียนล่วงหน้ามีค่าใช้จ่ายในการสมัครดังนี้ ค่าลงทะเบียนสำหรับเรียนในวันเวลาราชการหน่วยกิตละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าลงทะเบียนสำหรับเรียนนอกวันเวลาราชการ วันเสาร์วันอาทิตย์ หน่วยกิตละ สองร้อย บาท สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หรือ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ เก้า สาม หก เจ็ด สี่ เพจ เฟซบุ๊ก สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เรียนล่วงหน้าทางด่วนสู่ความสำเร็จ